สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดซุยมงชุดใหม่นะครับของช่างยันนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ช่างยันนี่เขาถนัดการทำเหล็กแหนบนะครับ แล้วก็ชุบคมด้วยน้ำนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ฉายาว่ายันแหนบแท้นะครับ ก็คือเป็นงานถนัดแล้วก็ งานที่เรียกได้ว่า ถ้าเป็นเหล็กแหนบเนี่ยคือดีแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชุบ การตั้งคมนะครับ ไม่หนาไม่บางเกินไป แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ไม้เนื้อแข็งฟันได้ทั้งหมดนะครับผม มาดูครับทรงของมีดซุยนะครับ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับหอกนะครับ รูปทรงเหมือนหอก ความยาวของใบมีดนะครับ โดยประมาณนะครับ อยู่ที่ เล่มที่ 1 อยู่ที่ 12.5 นิ้วนะครับ ยาวมาก ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ งานตีไล่ปลายนะครับ ยันแหนบแท้ ราคาเดิมอยู่นะครับ 450 บาทครับ 450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่ 2 นะครับ ใบยาว 12.8 ครับ ยาวมาก ใบกว้าง 2 นิ้ว สัน 6 มิลครับ เล่มที่ 3 ครับ ใบยาว 12.1 ครับ ใบกว้าง 1.9 ครับ เล่มที่ 4 ครับ ใบยาว 11.9 ใบกว้าง 2.1 ครับ สัน 6 มิลครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิลทุกเล่มนะครับ เล่มที่ 5 ใบยาว 12.2 ใบกว้าง 2 นิ้ว สัน 6 มิลครับ เล่มที่ 6 ครับ ใบยาว 12.5 ใบกว้าง 2 นิ้ว รับรองว่าใช้และติดใจนะครับ เล่มที่ 7 ครับ ใบยาว 12.1 นิ้ว ใบกว้าง 2 นิ้วครับ เล่มที่ 8 ครับ ใบยาว 12.3 ครับ ใบกว้าง 2 นิ้วครับ ใช้และติดใจแน่นอนนะครับ ทั้งความคมความอะไรนะครับ ใช้ขุดดินก็ได้นะครับ หาหน่อหาเห็ด นะครับ ได้นะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์นะครับ ราคา 450 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ